สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
มื้อนี้พามาเข้าป่าหาเห็ดพี่น้อง
เห็ด
สิมีอยู่บ่เนาะ
แต่เก่ามันเคยมีเด้
เอามาตกตะกร้า เห็นบ่ต้อง ต้องเห็นเนี่ย ฝนตกจ้ะพี่น้อง ภาคใต้ตกขนาด ตกจนท่วมบางบ่อนนี่จ้ะ เห็ดน้ำหมากเห็นแล้ว โอ้ย ฝนตกหลายจนจะเปื่อยเนาะพี่น้องเนาะ
เฮ็ดงานบ่ได้
เฮ็ดงานก็บ่ได้จ้ะ ต่อไฟมา มาฮอดกระบี่สองมื้อละ
เฮ็ดงานอยู่ที่
มันบ่ได้เฮ็ดงานจ้ะ ฝนตก นี่ธรรมะ
อยากเปื่อยนะ
ฝนตกเนาะ บ่ได้มาเบิ่ง เกี่ยวบ่น้องปลาตอง เดี๋ยว อ้าว เดี๋ยวปลาตอง เปื่อยแล้วบ่ดอก
เปื่อยหมดแล้ว
โอ้ย เปื่อยแล้ว เสียดายจ้ะ นี่จ้ะ
เป็นแห้งตัวนี้
เจอแล้วพี่น้อง บ่ต้องเห็นแล้ว
โอ้ แข็งแข็งดอกเนาะ งาม
เนาะ โอ้ ดอกเปื่อยแล้วบ่ต้องเอ้ย ป๊าด สะออน พี่น้องเสียดายอยู่ เห็ดน้ำหมากเปื่อยหมด ฝนตกหลาย เนาะ คือดอกสีงามแท้ ดอกนี่ เป็นสีม่วงเลย สีงามขนาด เจ้าบ่ต่อ
เฮ็ดหยัง
เจ้าบ่ต่อ
มันโงกบ่
โอ้ เห็ดละโงกเหลืองนี่เนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่ หรือบ่แม่นเห็ดขี้กระดิกขี้กระเดือนบ่
ละโงก
บ่แม่นเห็ดละโงกบ่ต้อง บ่มั่นใจ
มันงามมัน
มันอาจสิออกก็เป็นไปได้ โอ้ พี่เด้อพี่น้อง งามขนาด ป๊าด ดอกงามปานนี้ เก็บมันมาต้อง งามขนาดจ้ะ อ๋อ สองดอกนี่ มาบ่ต้องเก็บ พอสิได้แกงดอกเนาะพี่น้องเนาะ เริ่มต้นมาเฮาก็หมานแล้ว
ดอกงาม
งามงาม
งามขนาดนี้
เนาะ หาต่อ หาต่ออยู่ไสอีกมีบ่ เจอแล้วพี่น้องเห็ดไข่ ดอกงามขนาดเลยจ้ะ โอ้ยสะอ่อน ได้ดอกแบบนี้บ่อยเนาะ
นำออก
กำลังออก ดอกกำลังงามเลย
ไปยัก
พี่
ถ้วยก็พอกินแล้ว
มาต้อง
ไปปิ้งเจียวบ่
ปิ้งแจ่วปิ้งป่นเห็นปะ
แซ่บติ
เขียนไม่บ่ต้องข้างๆมีบ่ น่า
บอกเป็นคู่
งามงามงาม จ้ะ งามงามหมานบ่เฮามานี่ พอได้เจียวได้แกงได้พี่น้องเนาะ
งานบ่ได้ทำหากินเห็ดบ่
งานบ่ได้ทำ บ่ต้องซื้อกับข้าวหาอยู่หากินไปจ้ะ ฝนตก
มันก็ต้อง
บ่ต้องมาเฮ็ดไข่นี่นะ ใส่เห็ดน้ำหมาก ใส่ บ่ต้องเฮ็ดน้ำหมาก โอ้ งามขนาด
งามเหมือนกันนี่
เนาะ งามจ้ะ เอาเฮ็ดไข่บัด
มันเหมือนฤดูมันพี่น้องมันหายากจังเลย
แต่มันก็ยังออกพอให้เราได้เก็บอยู่เนาะ
โอ้ได้เก็บอยู่
เพราะว่าฝนตกเนาะ
บ้านเฮาบ่มีแล้ว ภาคใต้มันสมบูรณ์
ภาคใต้ฝนยังตก
อุดมสมบูรณ์ดีโอ้
งามงาม
10 ดอกพอแจ๋วเลย
มาต้อง
นี่เดี๋ยวยังได้อยู่
โอ้ยังแข็งอยู่เด้อ
แข็งได้เห็ดนี่เนาะ
ดอกใหญ่จ้ะ โอ้งามงาม
แข็งโป๊ก
มาต่อ มาต่อต้องพาผู้ใดเห็นนะมา โอ้ดอกนี่งามขนาดเลย โอ้ยดอกนี้เปื่อยแล้วพี่น้อง
จะได้
เสียดายเนาะ
เปื่อยแล้วบ่นี่
เปื่อยแล้ว มีดอกเปื่อยมันก็ต้องมีดอกงามในเฮาละปะหาต่อ บ่ต้องเฮ็ดน้ำใหม่ละ งามอยู่งามอยู่ เก็บเฮา
ได้อยู่
เก็บมือแกง เอาตรงมาพี่ ต่อใครเห็นแล้ว นี่ งามขนาดดอกนี่
หนึ่งดอก
บานพึ่งวึ่ง
มันแข็ง
แข็งเลยเนาะ เห็ดน้ำหมากพี่น้อง สาวไข่เก็บเอง
งามบ่
จ้ะ บ่ต้องเก็บกัน เปื่อยแล้วบ่ บ่ต้องดอกนี่ โอ้ย เปื่อยแล้วบ่ต้องเอ้ย
เปื่อยแล้วบ่นี่
เออ พุ่นดอก พุ่นดอกงามพุ่น
ฝนตกหลายพี่น้อง มันเลยเปื่อย
ฝนโพดเนาะ
ยิ่งออกเห็ด เห็ดออกใหม่ๆ นี่ นี่ งามๆ
ตกหมดมื้อหมดคืน หาอีก หาอีก หาอีก
มาแล้วบ่ครับ คือสีนี้ ฝนถึกหลายบ่
บ่ บ่เกี่ยวกับฝนนะสีนี้
ใบตองปกไว้
ใบตองปก
มันถึกแดด
สิได งามอีหลี งามงาม นี่เด้สะบ่ตอง ได้แน่ ปวก ปวก
มันแข็งอยู่ได้เหรอ
เออ มันแข็งอยู่เนาะ
เปียกซื่อนะ
ระวังคุณปวกสิกัด ไข่เจออีกแล้ว
งามแท้นี่ ดอกงามแท้นี่
งามขนาด บ่มีดอกน้อย มีลูกนำ ลูกก็เอาบ่ตอง โอ้ย บ่ตองมีลูกข้างนี้อีกดอกนึง
ได้ล่ะเนี่ย
เออ
เอาไว้ดีกว่ามั้ง
เอาไว้ให้ใหญ่บ่
เออ เอามันก็รอด
เอาก็รอด ไว้ให้ใหญ่เนาะ สองมื้อจะมาเบิ่งใหม่เนาะ สาวไข่เบิ่งดอกนี้ก็เอาได้อยู่บ่ เบิ่งคืองามอยู่พี่น้อง อุ้ย เอาได้อยู่จ้ะ แข็งอยู่ อันนี้ ฝนตกใส่เนาะ เอาได้อยู่ ได้อยู่ เดี๋ยวบ่ตอง
นี่
มันคือเป็นจังซี่
จ้ะ แข็งอยู่ได้ล่ะ มันบิด
มันออกมาบ่ทันเนาะ
ออกมาแบบเบี้ยว
พี่บ่ตอง เห็นแล้ว ดิ เห็นแน่
เห็นแต่ข้าง
ๆ เห็นแต่ข้าง
ๆ พี่น้อง
ก็เห็นแต่ข้างๆ คือกันนั่นล่ะ เออ
แข็งอยู่ครับพี่น้องตัวนี้
เอาพอได้แกงแล้วบ่ตองเอ้ย เห็ดเฮา
ดี ไปตืบแล้วนี่ แป๊บเดียว แป๊บเดียวพี่น้อง
พอได้แกงเลยจ้ะ มาแป๊บเดียวนึง
หาไปเรื่อย
ๆ เห็ดไข่จ้ะพี่น้อง บ่ตองจักไปใส่หาทางไหนละ จ้ะ บ่ตองห้องแล้วไปหาบ่ตองก่อน บ่ตอง
เกี่ยวก่อนนี่ ดอกสวยมาก งามพี่น้อง
งาม
สุดยอดเลยครับ
ไปอีก
นี่ดอกนี้ดอกนี้
โอ้
ดอกใหญ่แท้ดอกนี้
บานพึ่งวึ่งเลย
แข็งอยู่บ่ล่ะ แข็งเฮ็ดอันนี้เนาะ
แข็งเห็ดอันนี้ฮะ
ไปเห็ดนี่ซะอีก
พอใครเห็นอยู่ข้างหน้า เห็นอยู่ใกล้ๆอยู่ผู้บ่ตอง แนมเห็นอยู่บ่ผู้ย่างไป
เปื่อยแล้วบ่นี่
บ่เปื่อยเห็ดไข่เนาะ มันน่ะถือฝนมันก็แบบนี้แหละ
ดินกระเด็นใส่บ่
ดิ
หนาปึ๊ด แกงคือสิแซ่บ
หาต่อหาต่อ ไก่เฮ็ดพี่สังผู้บ่ตองเห็นแน่
จักคือสีนี้
สีม่วงๆเละๆ เฮ็ดนาแลบ่ งามขนาดแต่ว่า
แม่นบ่นี่
เออแม่นเลย เอาบ่ต้องเก็บ โอ้งามปานนี่ โอ้ยพี่น้อง เอ้ยดอกหางงามเก็บเก็บเก็บ บ่มีหมู่บ่ นี่เดี๋ยวบ่ต้อง ก้านมัน
ขามัน ว่าสิได้ขามัน
โอ้บ่มีจ้ะ โอ้น่าสิออกหลายๆเฮาเนาะ
ไม่ใช่ นี่นะเนี่ย เปื่อยหรือยัง
ใช่บ่ต้อง
เปื่อยแล้ว
โอ้ ไม่ไผมากวบแบบนี้ไว้เอ้า
แม่นบ่นี่เฮ็ดเมื่อกี้เนี่ยบ่นี่
เฮ็ดเมื่อกี้เนี่ยเลยนี่ฮะ เอา มันยังใส่หันได้อยู่ มันฝนตกเนาะ หาต่อไป ว้าพี่น้องเสียดายจ้ะเปื่อยหมด นี่เราต้องเห็นแล้ว ดิพี่น้อง
แวบ
งามงาม มาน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 
หาต้องเสียมันก็
เดี๋ยวเบิ่งดู มีหมู่มีคู่อยู่บ่ ไม่ต้องหลายเนาะ
ไม่หนา
ไม่ต้องหนาจะไม่ต้องหล่น โอ้งามขนาดเลยพี่น้องดอกนี้ ปาดคือนะ
หาทางพี่ดูมีบ่
สิได
นี่ไง
บ่ตองก็เห็นเดี๋ยว ต่อใครก็จะหาทางนี้เนาะ กินดอกน้อยหลายเดี๋ยวค่อยมาหาเนาะหาบ่ตองก่อน พี่เดียวบ่ต้อง สะไคเอาก่อน
โอ้งามขนาดนี้
นี่ดิ
แล้วข้างๆอะบ่แม่นบ่
ใส่
นั่นน่ะ
สะไคบ่เห็น โอ้พี่
มาพี่
สะไคเห็นอยู่พี่ เห็นอีกแล้ว
กำลังออก
บานแล้วแต่ว่าตัวนี้ จ้ะก็ยังแข็งอยู่มันถึกฝนเนาะ
มันหากินยากพี่น้อง เอาไว้ก่อน เห็ดนี่หากินยากแล้ว
มันบ่ค่อยมีแล้วเนาะ ไปล้างเอาใส่บ่ต้อง
นี่นี่
ดีครับ
หนึ่งดอกเนี่ย
โอ้
นี่แม่นบ่นี่
เออแม่นเลยกำลังออกพี่น้อง เขี่ยมันบ่ต้อง
แข็งนะดอกนี่สวยมาก
โอ้ยแข็งตัวกำลังออก
เอาแม่เอาได้ปะ
ให้สาวไข่เก็บอ่ะเอามาโอเค นี่ก็เอา เขี่ยมันบ่ต้อง
บ่เห็นแล้วเห็นอยู่ข้างบน
เป็นอยู่ทางไหน
ข้างหลัง เห็นบ่นั่นไง
นู่นเหรอบ่เห็นเนาะไปคนละทางเฮ้ยโอ้สองดอกบ่ต้องพูดดิวางมีดปลายมีดเมื่อกี้นี่ดิโอ้งามขนาด
อุ้ยยา
ดอกนี้ดิ
ยา
ดอกนี้เน่าเขี่ยหลายๆเด้อ
พี่น้อง ข้างล่างนี่ก็แม่นเด้อนี่
ลูกติดบ่เป็นลูกหรอกน้องเนาะรุ่นนี้มีน้อง
อันนี้สวยมาก
กับเอ้ย
นี่นี่นี่เฮ็ดอย่างเฮ็ดไข่บ่
เฮ็ดไข่นั่นล่ะค่ะเขี่ยมึงนุเขี่ยมึงอีกนุ
เขี่ยที่เห็นเนาะมันต้องเห็นก่อนค่อยเขี่ย
แม่นบ่
นี่มันยังนี่ขาวๆวัด
จะล่มแล้ว
ยังแข็งเลยครับ
ยังแข็งอยู่ เราเมื่อยืนถ่าแหละมีใครมาเอาเราจะเชื่อเราก็จะล่มนะต้องแดง
นี่บ่
เออ
โอ้บ่เคยเห็นนี่นี่แบบนี้บ่โอ้คือสิหวาน
คือบ่หลายเนาะ
คือสิหวานว่ะ
ตรงนี้เดี๋ยวบ่ต้องได้แน่
ใส่
นี่นะเปื่อยแล้วบ่
ยังได้
โอ้ยเปื่อยแล้วบ่ต้อง
โอ้สิได้ดิตัวเสียบ
พี่ดิเดี๋ยวเสาไข่เก็บเสาไข่อ๋อ
เฮ็ดหยัง
เห็ดไข่
เฮ็ดหยังอันนี้โอ้ยบ่แม่น
พี่บู
นี่บ่
บ่แม่นเสาไข่เก็บเลย
นี่นะเนี่ย
มันก็เห็ดผีเบื่อที่บ่ต้องเก็บเมื่อกี้นี่นะพูดเอาไปเอาเห็ดพูดนะพูดเห็นแล้วพูดเขาไปเก็บเนาะ
เฮ็ดหยังนี่ส่งมาดูให้พี่น้องเบิ่งดูเฮ็ดหยังคืองามแท้
นั่นแหละ
แม่นบ่
ใส่เบิ่งค่อยๆเบิ่งก่อน เก็บเนาะบ่ตอง
บ่แม่นเด้นี่บ่
โอ้มีคนมาหาจ้ะ เดี๋ยวไปหาต่อ งามขนาดเลยพี่น้อง คู่เป็นคู่เป็นคู่
บ่จากปานใดเด้อตัวนี้เด้อ
บ่อยากปานใดบ่เอาตัวมัน งาม
มันเน่าเลย
เน่าแล้วก็ปล่อยเป็นเสื้ออยู่นี่ งามน่ะระวังปวกเด้อบ่ตอง
เฝ้าเอาเฝ้าเอาตัวนี้ งามโอ้งามขนาด อีกดอกหนึง
มันเหยียบแล้วบ่มึงเนาะ
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยบ่ต้องเหยียบดอกนึง ห้ามนำกับบ่ทัน ไว้เป็นเสื้ออยู่นี่ บอกพี่น้อง
ดอกงาม
งามขนาด
ปวกเด้อระวังปวกจะแย่งกินว่ะ เอาเนี่ย
ได้อยู่ดอกมันได้อยู่
หายากเนาะ
หายาก
หากินยาก
หากินยากช่วงหาต่อ จ้ะ สิเมื่อแล้วพี่น้อง
ก็มึงผลงานเฮา
มันผลงานจ้ะ
หลายอยู่เด้ ดอกบ่งามเพราะฝนตก
เห็ดละโงกพี่น้อง เห็ดละโงกนี่สาวไข่บ่ได้หาเด้อต้องบอกตามตรง คนที่มาหานะกันไทยเฮา
เพิ่นบ่เอา
เพิ่นบ่เอาเพิ่นเลยเอาให้
เฮ็ดเพิ่นก็เอาให้บ่ได้หลายปานนี้ที่จริง
เอาก็ได้บ่ได้หลายปานนี้เนาะบอกตามตรง
พี่น้อง
เดี๋ยวสิว่า คือบ่เห็นเก็บเห็ดละโงก
เพิ่นเอาให้
บ่ได้เก็บจ้า
เพิ่นได้น้อยเพิ่นเลยบ่เอา
เพิ่นได้หน่อย ก็ต้องขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะไทยบ้านเฮาเนี่ยจ้ะมาเฮ็ดงาน เอาคลิปนี้ก็พอแค่นี้เนาะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวไข่แฟมิลี่ด้วยจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ไปเมื่อบ่ต้อง